สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ถ้ามีพาดหัวว่าพระรามสองอีกแล้ว วันพรุ่งนี้ ก็อย่าได้ตกใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช้าวันนี้เองครับวันเสาร์ ที่สิบเจ็ดมกราคม ตอนแรกๆเห็นข่าวก็นึกว่าเป็นข่าวเก่า นึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างนี้จริงๆแต่มันก็คือเหตุการณ์ล่าสุดของเช้าวันนี้จริงๆปรากฏว่า มี รถตกลงมาในหลุมขนาดใหญ่บนถนนพระรามสอง ช่องคู่ขนาน ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หน้าร้านค้าที่ชื่อโชคทวีคาไม้ ตำบลมหาชัยอำเภอเมือง ฉองจมุดจังหวัดสมุทรสาคร พอมีรูปออกมาหลายๆรูปให้เห็นก็ ตกใจกันจริงๆครับ เพราะว่าไม่เชื่อ ว่ามันจะเกิดซ้ำณจุดนี้ได้บ่อยถึงขนาดนี้ ถ้าให้ดูรูป ก็ คงจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมบริเวณนี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่เครนก็เป็น รูถนน แล้วถ้าจำได้นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หน้าสถานีตำรวจสามเสนก่อนหน้าโน้น ก็เป็นหลุมใหญ่ ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ ว่าจริงๆแล้วใครต้องรับผิดชอบ หลายรูปที่ต้องการให้ดูให้เห็นก็เพื่อที่จะได้ เห็นชัดเจนว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ควรเกิดแต่มันจะเกิดเพราะนี่คือประเทศไทย เพราะว่าไม่มีใคร สามารถจะตอบได้ว่า มีใครดูแลบ้านเมืองอย่างจริงจัง แค่ไหนหรือเปล่า รายละเอียดที่เกิดขึ้นมานั้นตำรวจ ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ก็พยายามอธิบาย พยายาม อธิบายว่ามัน มีที่มาที่ไปอย่างไร นายกรัฐมนตรีอนุทินก็อธิบายว่า ท่อน้ำแตก ท่อน้ำแตก อืม แต่มันจะอธิบายอย่างไรก็ตามแต่แต่ละเรื่องที่มีคำอธิบายนั้น ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าทำไมจึงป้องกันไม่ได้ ทำไมจึงให้เกิดขึ้นก่อนแล้ว คำอธิบายตามมาทีหลังแล้วก็ดูเหมือนว่าท้ายที่สุด ก็ไม่มีใครต้องแสดงความรับผิดชอบอะไร ประเทศไทยจึงมีวัฒนธรรม ที่ หา คนผิด แทนที่จะรับผิดชอบเอง นายกอนุทินฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยพูดถึงกรณีถนนพระรามสองฝั่งขาเข้ายุบตัวจนรถกระบะตกลงไปเช้านี้สาเหตุเบื้องต้นนั้นนายกบอกมาจากท่อน้ำแตกในเขตเทศบาล ประกอบกับความประมาทของคนทำงานความประมาทด้วยนะครับ และยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องกับแบบแปลนหรือโครงสร้างทางวิศวกรรมผิดพลาด ท่อน้ำแตกมันพรวแตกออกมา แล้วปกติมันจะต้องมีมาตรการไม่ว่าถ้าเกิดท่อแตกอย่างนั้นเนี่ย มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุตุ่มเป็นหลุมลงไปรถรถติดคนเกิดบาดเจ็บเสียชีวิตขึ้นมาจะทำอย่างไร หมอหน่วยเทศบาลต้องเร่งแก้ไขชดใช้ค่าเสียหาย คำว่าชดใช้ค่าเสียหาย เราได้ยินมาตลอด ประหนึ่งว่าการชดใช้ค่าเสียหายทำแล้วมันจะแก้ข้อผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงซึ่งไม่ใช่ครับ การชดใช้ค่าเสียหายนั้นเป็นปลายเหตุ เป็นสิ่งที่มันความผิดเกิดขึ้นแล้วต้องหาคนผิดไม่ใช่ว่าชดเชยแล้วความผิดนั้นจะหายไป คุณอนุทินยอมรับกับนักข่าวว่าปัญหาก่อสร้างซ้ำซาก ทั้งที่สีคิ้วพระรามสองถ้ารอไล่เบี้ยตามสัญญาทางแพ่ง จะไม่ทันการ รัฐบาลจึงตัดสินใจใช้คำสั่งทางปกครองเข้าจัดการ สั่งระงับการก่อสร้างหรือพิจารณายกเลิกสัญญา เพื่อความเด็ดขาด แล้วคุณอนุทินก็ตัดพ้อผ่านนักข่าวเอาใจทุกฝ่ายไม่ได้ เพราะฝ่ายหนึ่งก็จี้ให้กดดัน อีกฝ่ายก็หาว่าทำเกินหน้าที่ทั้งที่มีกลุ่มคนพยายามบิดเบือนเรื่องวิศวกรรม ให้เป็นประเด็นการเมือง มันเป็นประเด็นการเมืองเพราะว่าการเมืองรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ครับ การเมืองเป็นผู้รับผิดชอบนโยบายสิ่งเหล่านี้ แต่นายกได้ยื่นคำขาดไปยังข้าราชการและหน่วยงานเจ้าของโครงการครับ ว่าเมื่อรัฐบาลสั่งการให้ใช้อำนาจทางปกครองจัดการแล้ว ผู้ปฏิบัติงานต้องดำเนินการทันที ทันทีนะครับ ถ้าใครเพิกเฉยหรือละเว้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่อย่างแน่นอน ฉะนั้นนายกก็เลยจึง ยืนยัน ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ต้องมีคนรับผิดชอบ แต่ว่าจะรับผิดชอบ แค่ไหนอย่างไรและถ้าไม่ทำตามหรือเฉื่อยชานี่จะมีความผิดหรือไม่ เพราะเมื่อวานนี้บริษัทอิตาเลียนไทย เดเวล็อปเมนต์ ไอ ที ดี แจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์ว่า สัญญาสอง โครงการนี้คือที่สีคิ้วและที่พระรามสอง ว่าด้วยเรื่องโครนเครนตกออกมานั้นเนี่ยยังมีผลอยู่ไม่มี การยกเลิกตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นายกสั่งกระทรวงคมนาคม กระทรวงคมนาคมจะสั่งต่อไปให้ใครเราไม่รู้การรถไฟแห่งประเทศไทยทำหรือไม่กรมทางหลวงเกี่ยวหรือไม่เพราะไม่มีใครอธิบายต่อหลังจากนั้น เราก็เพียงแต่รอ ให้เกิดสำนึกแห่งความรับผิดชอบที่ต้องรู้ว่า ต้องรายงานกับประชาชน นายกสั่งนายกบอกต้องทำทันทีเป็นคำสั่งปกครอง แต่ถ้าอ้างว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ ชีวิตคนบาดเจ็บเสียชีวิตเสาร์อาทิตย์ก็ตายนะครับบาดเจ็บนะครับ เพราะเหตุการณ์เกิดเช้าวันนี้คือวันเสาร์ด้วย ระบบเฉยชาแบบราชการก็ดี การไม่ตระหนักถึงความรับผิดชอบความโปร่งใสก็ดี ที่ฝรั่งเขาเรียก accountability มันไม่เกิดเนี่ย มันก็ยิ่งจะสะท้อนถึงความล้าหลังของวัฒนธรรมไทยในเรื่องการแสดงความรับผิดชอบ รับชอบรับรับผิดยากนี่คือปัญหา มี ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเขา บอกตั้งแต่เช้าว่าได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถตกหลุมขนาดใหญ่ บนถนนพระรามสอง ช่องคู่ขนานฝั่งขาเข้ากรุงเทพหน้าร้านค้า โชคทวีค้าไม้ มหาชัยอำเภอเมืองของสมุทรสาคร จนไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ก็ดูรูปสิครับมันร่วงหล่นหัวทิ่มลงไปอย่างนั้นจะขับต่อไปได้อย่างไร ได้แจ้งให้สารวัตรจราจร ของสถานีภูธร ตำรวจเมือง สมุทรสาครพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเข้าไปตรวจสอบ ไปถึงปั๊บปรากฏว่า เกิดเหตุพบรถกระบะแคปสีเทาดำ ยี่ห้อ Isuzu D-Max ล้อขวาหน้ารถตกอยู่ในหลุมครับหลุมนี่เชื่อไหมครับว่ากว้างประมาณหนึ่งเมตรเลยครับ ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ลึก ประมาณหนึ่งเมตร ส่วนล้อที่เหลือ ลอย ลอยเห็นเห็นรูปไหมล้อเนี่ยลอยจากพื้น น่ากลัวว่ารถอาจจะพลิกตะแคงได้ด้วย ตำรวจรีบประสานรถยกมาเอา รถคันนี้ ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยออกจากพื้นที่ผิวจราจรโดยด่วนที่สุด และมีการนำเอากรวยยางครับ เอากรวยยางมาตั้งกั้นเอาไว้ เตือน ให้ใช้รถใช้ถนนทราบว่าเป็นจุดอันตราย เช้านี้ข่าวมันก็มาประมาณเจ็ดโมงเช้า เป็นช่วงที่รถกำลังออก และแถวนั้นแน่นอนเราก็รู้อยู่ ว่าเป็น บริเวณจราจรคับคั่งมากแต่ผู้คนขับไปก็เสียวไป มีสิทธิ์เสียวครับเพราะว่าไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ฮะเราอยู่ดีเราขับรถมาเห็นรถกระบะเนี่ย หัวทิ่มลงไปอย่างนี้เราจะคิดยังไง รถกระบะคันนี้ คุณสัมพันธ์ ปู่ห้วยพระอายุสามสิบสองชาวจังหวัดสมุทรปราการเป็นคนขับ โชคดีที่ไม่ได้รับอันตราย พื้นถนนก็พบว่ามีน้ำประปาไหลเจิ่งนองท่วมมิด และยังมีรถแบ็คโฮ ขุดเจาะ เจาะจอดอยู่ใกล้ๆมีท่อประปาขนาดใหญ่วางแนวยาวตลอดข้างทาง ตำรวจบอกเบื้องต้น ทราบว่าเป็นท่อประปาของเทศบาลนครสมุทรสาครครับ คนที่เขาขับรถคันนี้เขาบอกกับนักข่าว คุณสัมพันธ์คนขับรถกระบะ บอกว่ากลับมาจากทำงาน กำลังจะกลับบ้านที่กรุงเทพ เช้าเช้าแสดงว่าทำงานกลางคืน กำลังจะกลับบ้านที่กรุงเทพตอนนั้นขับตามหลังรถบรรทุกหกล้อมา พื้นถนนก็ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับขับมาเรื่อยๆถนนแห้งครับไม่มีน้ำท่วม แต่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอยู่ดีๆ พื้นก็ทรุดลงครับอ้าวรถคันหน้ายังไม่เจอแต่รถกระบะของคุณสัมพันธ์นี่ ทรุดลงเลย ล้อรถก็ตะแคงตกลงไปในหลุมทันทีครับ โอ้ เล่าและเห็นภาพชัดเจน ตกใจสิคุณขับอยู่ดีๆมีหลุมโผล่มารถคุณฟุดลงไปอย่างนี้ รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครคุณศักดิ์ชัยนิมิตปัญญา เดินทางมาที่เกิดเหตุ บอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงเช้ามืดประมาณตีห้าครึ่ง อ่ามันเริ่มต้นจากตีห้าครึ่ง ได้รับแจ้งว่าน้ำประปาไม่ไหลทั่วเมืองอ้าว ก็มาตรวจ ก็มาหาสาเหตุแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าท่อประปา วางไว้ใต้ดินอ่านี่ไง ถ้าระบบมันอยู่ใต้ดินแล้วไม่มีวิธีการตรวจได้เนี่ยมันก็แปลกมันต้องมีสิ มันต้องมีวิธีการสิครับ นี่คือปัญหา อะไรที่อยู่ใต้ดินนี่เช็คไม่ได้ก็ไม่จริง ไม่จริงมันต้องมีวิธีการที่จะตรวจว่าถ้าท่อแตกใต้ดินเราจะรู้ได้อย่างไรไม่จะรอให้มันท่วมซะก่อน ก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปดำเนินการ ตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงอย่างเร่งด่วนที่สุด ซึ่งเป็นจุดตรงนั้นดำเนินการมาประมาณ ห้าถึงหก เดือน หมายความว่าจุดนั้นน่ะ มีการวางแนวท่อประปาใหม่ ชั่วคราว ห้าถึงหก เดือน เพื่อรอให้การก่อสร้างทางยกระดับ ของถนนพระรามสองแล้วเสร็จนี่แหละครับมันก็พัวพันกันอย่างนี้แหละครับรอให้ถนนนี้เสร็จถนนเจ็ดชั่วโคตรมันก็ไม่เสร็จจะมาวางท่อประปาก็รอ รอกันไปรอกันมาอุบัติเหตุความละหลวม ไม่รู้ใครดูแลอะไรเพราะว่าโครงการมันทับซ้อนกันอยู่แถวนั้น มีทั้งประปามีทั้ง ถนนมีทั้งสะพาน ปรากฏว่า รอให้มีการ ก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสองเสร็จจึงจะมีการขุดเจาะนำท่อประปากลับไปวางในแนวเดิมที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ก่อสร้างทางยกระดับ นั่น มันซับซ้อน ทั้งทั้งที่ไม่ควรจะซับซ้อน มันแบ่งหน้าที่กันยังไงใครดูแลส่วน ของเทศบาลใครดูแลส่วนทางหลวง หรือ ทางยกระดับ มันคือความชุลมุน ไม่รู้ใครเป็นใครเกิดเรื่องแล้วก็ไปทับซ้อนกันอยู่ตรงนั้นแต่ผู้เสียหายคือประชาชน เรื่องของผู้ประสบเหตุ ทางเทศบาล ก็จะมีการพูดคุยเยียวยาต่อไป นักข่าวบอกว่าจุดที่พบการทรุดตัวของพื้นถนนเนี่ย ก็เป็นไปอย่างที่นายกอนุทินบอกท่อประปาแตก อยู่ห่างจากจุดที่เครนถล่มเมื่อหนึ่งวันก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตร แต่อยู่กันคนละฝั่งถนน เครนถล่มอยู่ฝั่งขาออกกรุงเทพ ส่วนผิวถนนทรุดเช้าเนี่ยอยู่ฝั่งขาเข้า กรุงเทพ แต่ผลจากเหตุการณ์ทั้งสอง ก็ทำให้จราจรติดขัด หนักหน่วงสาหัสสากรรจ์ไม่ว่าจะทางขาเข้าหรือขาออกมันมีผลเท่ากัน เทศบาลนครสมุทรสาครออกประกาศฉุกเฉิน ทุกพื้นที่การจ่ายน้ำประปาเทศบาล ด้วยท่อน้ำประปาขนาด หนึ่งพัน มม แตกชำรุด บริเวณทางคู่ขนาน ถนนพระรามสอง ทางหลวง สามสิบห้ากิโลเมตรยี่สิบเก้า พระรามสองทางหลวงสามสิบห้ากมยี่สิบเก้าบวกสามร้อยคือฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หน้าร้านทวีค้าวัสดุนี่แหละส่งผลให้น้ำประปาไม่ไหลครับ ครอบคลุม ทุกพื้นที่การจ่ายน้ำประปาของเทศบาลนครสมุทรสาคร ขอให้ผู้ใช้เส้นทางหลีกเลี่ยงการสัญจรบริเวณนี้ ประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขออภัยในความไม่สะดวกณโอกาสนี้ ประกาศณวันที่สิบเจ็ดมกราคม ไอ้ขออภัยในความไม่สะดวกนี่มันเป็นศัพท์ใช้จนชิน แล้วคิดว่าเพียงแค่บอกขออภัยไม่สะดวกนี่ จะรอด จากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่นะ คุณสร้างความไม่สะดวกคุณแค่ขออภัยไม่ได้นะครับ ความไม่สะดวกเนี่ยมันมีหลายชั้นหลายขั้นหลายตอน ไม่สะดวกถึงกับเสียชีวิตก็มีนะใช่ไหมครับ ฉะนั้นความไม่สะดวกนี้จะอ้างเป็นเหตุผลที่ทำอะไรต่อมีอะไรไม่ได้ อย่างที่นายกอนุทินบอกครับต้องมีผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบเป็นใครยังไงก็ยังไม่ชัดเจน เพราะว่านี่เทศบาลก็มีทางหลวงก็มี ตำรวจจราจรก็มี แต่ เหยื่อของสถานการณ์หนีไม่พ้น คือ ประชาชน ตาดำๆที่ไม่รู้ จะไปถามหาใคร อ่าเจ็บเหรอรถเสียเหรอเดี๋ยวเยียวยาให้ แล้วเดี๋ยวเยียวยาเท่าไหร่ยังไงคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าก็ไม่มีใคร สามารถจะตอบคำถามนี้ได้ เมื่อก่อนที่นายอนุทินไปบอกว่าไม่ไหวสี่หมื่นไม่ไหวสี่หมื่นบวกสี่หมื่นแปดหมื่นก็ไม่ไหวต้องเป็นล้าน ท้ายที่สุดเห็นคำตอบไหมครับว่า ก็ได้มาแค่เป็น แสนสองสามแสนไม่ถึงล้าน ห่างไกลมากแล้วเรื่องมันก็จะเงียบจบไปเพราะจะมีการอ้าง กฎหมาย ให้แค่นี้ กฎหมายเปิดทางให้แค่นี้อะไรเช่นนี้ นี่ครับนี่คือสถานการณ์อันไม่พึงปรารถนาอย่างหนักหน่วง อาจารย์เอติดตามรายละเอียด ล่าสุดของ หลุมใหญ่พระรามสอง แล้วก็มีเสียงอุทานเอาอีกแล้วที่เดิมอีกแล้วนี่ความรู้สึกเป็นยังไงครับอาจารย์เอครับ
ถนนพระรามสองแค่ได้ยินชื่อหลายคนก็คงนึกถึงรถติดกับการก่อสร้างที่บางคนถึงกับเรียกว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรเลยทีเดียวแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้นครับนั่นก็คือหลุมยุบขนาดใหญ่ที่โผล่ขึ้นมากลางถนนแบบไม่มีใครคาดฝันวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังจริงๆของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ ขับมาดีๆจู่ๆถนนก็ทรุด นี่คือคำพูดของคุณสัมพันธ์ปู่ห้วยพระนะครับเป็นคนขับรถกระบะที่เจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าวินาทีที่เรากำลังขับรถไปทำงานตามปกติเนี่ยแล้วพื้นถนนข้างหน้ามันก็หายวับไปเลย แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองเรื่องของคุณสัมพันธ์เนี่ยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันเลยนะครับว่าเอ๊ะไอ้พื้นถนนแข็งๆที่เราวิ่งรถกันอยู่ทุกวันเนี่ยลึกลงไปข้างใต้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วอะไรล่ะที่มันมีพลังมากพอที่จะทำให้พื้นถนนพังทลายลงมาได้ในพริบตาเดียว เอาล่ะครับเรามาเริ่มเจาะลึกสถานการณ์กันเลยดีกว่าว่าวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพวกเขาเจอกับอะไรบ้าง เรื่องของเรื่องก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับบนถนนพระรามสองเส้นขาเข้ากรุงเทพเลยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือคุณสัมพันธ์นี้แหละครับที่กำลังขับรถกระบะมาแล้วจู่ๆรถก็ตกลงไปในหลุมที่มันยุบตัวลงมาแบบกระทันหันพอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอกับภาพที่ค่อนข้างวุ่นวายเลยครับคือมีหลุมขนาดใหญ่ที่กลืนล้อหน้ารถกระบะไปทั้งล้อเลยแล้วที่พื้นถนนก็มีแต่น้ำเจิ่งนองไปหมด แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือบริเวณใกล้ๆกันเนี่ยดันมีทั้งรถแบ็คโฮแล้วก็ท่อขนาดใหญ่วางหลู่ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญเลยที่กำลังจะบอกเราว่านี่มันไม่ใช่แค่ถนนสุดธรรมดาธรรมดาซะแล้วใช่แล้วครับสิ่งที่ตาเห็นว่ามันเป็นแค่ถนนสุดธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่ผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นมากที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ใต้ดิน มันไม่ได้มีแค่ผิวถนนที่พังครับ แต่นี่คือสัญญาณเตือนว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ซึ่งมันซ่อนอยู่ใต้เท้าของเราเนี่ยกำลังเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาแล้ว และนี่คือผู้ร้ายตัวจริงครับ
อืม
ซ่อนอยู่ในตัวเลขนี้ หนึ่งพัน มิลลิเมตร หรือก็คือ หนึ่ง เมตรเต็มๆ นี่คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อส่งน้ำประปาหลัก ที่แตกอยู่ใต้พื้นถนนนั่นเอง ท่อส่งน้ำประปาหลักแตกเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ท่อน้ำเล็กๆหน้าบ้านนะคะ แต่มันคือท่อส่งน้ำที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนทั้งเมืองเลย การที่ท่อขนาดมหึมาแบบนี้แตก มันหมายถึงความล้มเหลวของระบบสาธารณูปโภค ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆ แล้วคำถามคือ ท่อที่ใหญ่ขนาดนี้มันแตกได้ยังไง คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากโครงการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามสองนี่แหละครับ ซึ่งทำให้ต้องมีการย้ายแนวท่อประปาเดิม ทีนี้ในระหว่างที่กำลังวุ่นๆกับการวางท่อชั่วคราวกันอยู่เป็นเดือนๆเนี่ยไอ้ท่อส่งน้ำเส้นเก่าที่ยังทำงานอยู่ มันก็คงจะรับแรงดันมหาศาลต่อไปไม่ไหว จนสุดท้ายก็แตกออกอย่างที่เห็น เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า แค่เหตุการณ์ท่อแตกใต้ดินจุดเดียวเนี่ย มันสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาพร้อมกันถึงสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีสองมิติที่ชัดเจนมากๆเลยครับ คือมิติแรกบนท้องถนน ก็คือรถติดหนักมาก การจราจรแทบจะเป็นอัมพาตไปเลย ส่วนอีกมิติหนึ่งก็คือปัญหาที่บ้านของประชาชนทั่วทั้งเทศบาลนครสมุทรสาครเลยครับ เพราะจู่ๆน้ำประปาก็ไม่ไหลซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าเป็นผลกระทบแบบลูกโซ่เลยครับ การจราจรบนพระรามสองก็ติดขัดอย่างหนัก ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการประกาศหยุดจ่ายน้ำฉุกเฉินไปทั่วทั้งเทศบาล ซึ่งก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้ามาจัดการสถานการณ์กันอย่างเร่งด่วน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะเหตุการณ์หลุมยุบครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นเหมือนอีกหนึ่งบทของมหากาพย์ถนนพระรามสองที่ดูเหมือนจะยังไม่จบลงง่ายๆ หนึ่ง กิโลเมตร ตัวเลขนี้อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ระยะทางสั้นๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีความสำคัญซ่อนอยู่ครับ เพราะมันคือระยะห่างระหว่างจุดที่เกิดหลุมยุบในครั้งนี้ กับจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งก่อน บนถนนเส้นเดียวกันเป๊ะๆ ใช่แล้วครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และก็อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่ก่อสร้างบนถนนพระรามสองแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคานถล่มหรือหลุมยุบ ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นถึงความท้าทายอย่างมหาศาลเลยนะครับ ในการบริหารจัดการโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ บนถนนสายสำคัญเส้นนี้ คำถามสุดท้ายที่ยังคงอยู่ในใจของหลาย ๆ คนก็คือ ในเมื่อการก่อสร้างยังต้องดำเนินต่อไป แล้วเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกกี่ครั้ง แล้วจะมีมาตรการอะไรที่จะมารับประกันความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้ทุกวันได้จริง ๆ หรือเปล่า อนาคตของถนนพระรามสองจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นล่ะครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ ย้อนไปถึงเรื่องเหตุการณ์ เครนตกรถไฟที่สีคิ้วเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเงินชดเชยที่นายก ทักท้วงว่า สี่หมื่น หรือ แปดหมื่น ไม่พอควรเป็นล้าน และตัวเลขตอนแรกก็บอกว่า สามสี่ แสนล่าสุด ตัวเลขอาจจะสูงสุดได้ที่ หนึ่งจุดหก ล้านบาทครับ ถ้าเป็นเช่นนี้จริงก็อาจจะเบาลงหน่อยแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเงื่อนไข ระเบียบอะไรต่างๆอย่างไร โดยที่ ข่าวล่าสุด ตัวเลข จำนวนผู้เสียชีวิต สามสิบสอง ราย การรถไฟแห่งประเทศไทย ประกาศแสดงความเสียใจ อย่างยิ่งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมีจำนวนตัวเลขในการจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน หนึ่งจุดหก ล้าน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท เงินตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา สองแสน บาท เงินช่วยเหลือจากรถไฟ สามแสนสี่หมื่น บาทนี่เฉพาะรถไฟที่เราได้ตัวเลขมา สามแสนสี่หมื่น และมีเงินพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา สองแสน มีเงินจากบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ และประกันภัย หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ซึ่งในเบื้องต้นการรถไฟและบริษัทอิตาเลียนไทย จะมอบค่าบำเพ็ญกุศลศพรายละ แปดหมื่น และ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทตามลำดับ จะประสานกับญาติในการติดต่อรับเงินเยียวยาส่วนที่เหลือภายหลัง นี่คือตัวเลขเงิน ล่าสุดที่เห็นอยู่ ฉะนั้น หนึ่งจุดหก ล้านโดยประมาณ ส่วน กรณีว่าจะป้องกันอนาคตต่อไปอย่างไร พูดถึงคำว่าสมุดพก สมุดพกที่มีการพูดกันเนี่ย ซึ่งยังไม่มีการบังคับใช้นะครับต้องรอกฎกระทรวง ปรากฏว่า ในรายละเอียดบางส่วน สมุดพก ให้อำนาจในการลดชั้นลดคะแนนตัดคะแนนระงับการยื่นประมูลงานของผู้รับเหมาซึ่งเริ่มทำตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีคมนาคมถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง กฎกระทรวงเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์ขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ เพิ่งประกาศใช้เผยแพร่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา สิบสาม มกรานี้เอง ก่อนเกิดเหตุเครนล้มเพียงวันเดียว กฎกระทรวงนั้นกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์ขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ นอกจากการให้อำนาจลดชั้น ให้คะแนนและระงับการยื่นประมูลงานของผู้ประกอบการแล้วถ้ามีเหตุจากการประมาทเลินเล่อของผู้รับเหมาอย่างร้ายแรง ก็ทำให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินเสียประโยชน์ต่อรัฐสามารถเพิกถอนได้โดย หนึ่ง หมวดสาม กำหนดประเภทชั้น การเลื่อนชั้นการปรับลดระดับชั้นและการกลับคืนระดับชั้นของผู้ประกอบการ มีข้อเจ็ด กำหนดประเภทชั้นเลื่อนชั้นปรับลดระดับชั้นคืนระดับชั้นของผู้ประกอบการ แต่มีประโยคที่เป็นไฮไลท์ เมื่อผู้ประกอบการรายใดถูกระงับการยื่นข้อเสนอหรือทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐตามมาตราหนึ่งร้อยหกวรรคสามให้กรมบัญชีกลางปรับลดระดับชั้นของผู้ประกอบการรายนั้นและเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการปรับลดชั้นของผู้ประกอบการแล้วผู้ประกอบการสามารถยื่นขอกลับคืนระดับชั้นเดิม ของผู้ประกอบการก่อนที่จะถูกปรับลดระดับชั้นได้ ผู้ประกอบการ นี่ก็คือเป็นสมุดพก แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยดุลยพินิจก็ยังมีส่วนสำคัญไม่น้อยทีเดียวเราก็ยังไม่รู้ในทางปฏิบัตินั้นมีสมุดพกแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ กฎเกณฑ์กติกาจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนยังเป็นคำถามเพราะ ประเทศไทยมีกฎหมายมีระเบียบมีกฎกระทรวงมากมาย แต่ เรื่องเลวๆร้ายๆก็ยังเกิดขึ้นเพราะไม่ได้บังคับใช้ครับ enforcement law enforcement เป็นคำถามใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศนี้ครับ ยังต้องพิสูจน์กัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ